ไปพูดแล้วที่
มุ่งหน้าไปใส่อีก
พูดแล้วหลังบ้านหมดแล้ว
จัก มีแต่มุ่งหน้าอย่างเดียว
มันแต่มุ่งหน้าอย่างเดียว
อืม
<laughs> บ่ไปเหนือกับลงใต้แหละเจ้ามีสองอย่าง
แม่น
มันพอแล้วมื้อนี้นะมื้ออื่นยังดำเนินการตอนเย็นก็ว่า
โอ้
เออ
รดน้ำต้นไม้
เจ้าสิขึ้นเหนือลงใต้อยู่นี่
เนาะ อืม
พรุ่งนี้ค่อยดำเนินการ
บ่
บ่
อืม
เอาแบบนั้นบ่เพื่อน
แมน
เอาแล้วแต่แม่ทัพเลยสิ
อ่าแม่ทัพสั่งงานแล้ว
เออให้เพื่อนเป็นแม่ทัพนะ
เออ บ่จักพักผ่อนแต่ติพูนผลไม้ก็เอามาตากแดดไว้
ไม่ มื้อนี้นะมันมันค่ำแล้วมันค่ำแล้วแล้วเฮาก็ตอนแรกเฮาก็พาเดียว
อืม ทำแล้วบ่ อืม
รดน้ำต้นไม้
บ่แม่นมันสุกหรือบ่ตากแดดไว้นะ
โอ้สงสัยนะ โอ้พอดีนะชี้ไอ้
อ่าสิเอาเลยนะเพื่อน
โอ้อันนี้อันสว่ากินคืออันมาแตงโมมีเป็นบ่จะว่าแซ่บบ่ทุกคนเนาะ
บอมาเป็นนี่เป็น
เนาะผ้ารถเอาอันนั้นมารถเฮ็
อืม
อืม
ดสว่ากินนะนะ
แต่ว่ามันหวานอันนี้นะ
อืม
บ่
มันสุกแล้ว
ถ่ายอยู่
โอ
มันหวานแล้ว
อยู่เบื้องหลังนะคะเบื้อง้หลังเพื่อนพัน
อ่ะอันนี้ก็เอาไปผู้ละอันสองอันนี่
เอาไปยัง
โอ้ยอันนี้หายากคืออย่างนั้น
ไปมัด
อย่างในรถบ่
ทีแรกว่าโอ้ยเออถือไปนำเอาไปพันสยางนะเวลาพ่นน้ำน้ำรุดนะเพื่อน
อืม อืม
เออ
สิไปลุยทางเลือต่อ
บ่
ฮะ
สิไปลุยทางเลือ
ก็
ตาก
ต่อ
สิขึ้นเหนือหรือสิลงใต้ล่ะ
ที่แรกว่าจะไป เอ็ดอันนั้นต่อผัด
ดำเนิน
ทางแม่ทัพอันอาชีเพิ่นบอกโอ้ยมันค่ำแล้วมื้อนี้เอามื้ออื่นไป
ถ้ารดน้ำต้นไม้มันนี่นะ
ก็เลยพ่นน้ำต้นไม้สิเนาะอืมมองเรือมันยังมีแล้วกัน
ตามหัวมันกระบก มีได้ละต้นมันกระบก
อืม
ให้เก็บบ่ล่ะ
เคลียร์พื้นที่
อืม
ได้แล้ว
ต้นบักใหญ่พุ่นแหล้วเลาะทางหั่นเด้
นั่นแหละ เขาสิให้เก็บบ่ล่ะ โอ้
เก็บเฮ้อเก็บ
อุ้ยไผสิมาขี้ที่มากระบกบาดนี้
บ่
อืมว่ากระบอกก็เฮ้อเก็บมันแหละ
ไปสไปเก็บมาพาเขา
มันบ่แม่นแนวขายเว้ย
เอาเอาไปเฮ็ดจังไดกินนั่นดาด้ามากระบอก
อืม
อ้าวดังไฟผิงกับครัวมากระบกกันหนึ่งเขา
น่ะ
เนาะ
มาก็กินตัว
โอ้กินกินกับข้าวบ่
เอาเอา
กินเออกินเขาไม่กับ
ว่ามันแซ่บปานนั้นดิดาด้าเดี๋ยวนี้ไป
ลองเบิ้งลองเบิ้งกินแล้วสิติดใจ
แล้วก็กินกินแล้วก็
บ่
เออ
ตดใส่กันแล้วบัดนี้
เออ โอ้หายห่วงเลยบาดนี้
กินข้าวครัวกับครัวมากระบก
ยืงท้องแล้ว
เอาเบิ้งเอากินข้าวสุกไม่ไหมเนาะ
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่า
มากระบกหอมหอม
โอ
เพื่อน ผู้เฒ่ากับผู้เฒ่าตดชุดเดียว
้
กินมากระบกมันบ่ได้อันนั้นได้ยา
ยืงท้องไม่ได้ยืงท้อง
มันบ่ได้ยืงปานใดใดกินมากระบก
บ่
บ่
น่ะมันบ่คือเม็ดมะขามใด
มายืงท้องแล้วต้อง
บ่
นอกภาษา
มันมันไปหนาติ
เอาเม็ดมะขามก็กินไม่ได้เพราะ
เออคันเม็ดคันเม็ดมะขามนั่นมันอันนั้น
มันเหลือน้อย
นี่
ไปเอามีดมาพา
มันเจ็บแขวบ่
ก็ขออนุญาตท่านประธานเสือที่เคารพนะครับเดี๋ยวขอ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 ประชุมซะก่อน
ประธานเสือ ประชุมก่อน ประธานเสือตี
ยกมือขอประชุมแล้วพุ่น
เออทางท่านประธานเสือ
อ่าพรุ่งนี้มี
ประธานเสือกะคาบอยู่หั่นแหล้ว
มีพรุ่งนี้มีประชุม
อืม
ประชุมว่าพรุ่งนี้มีสามดำเนินการ
ครับผม
หนึ่งข้างบ้าน
ครับผม
บ้านลุงพันธุ์
วางแผน
ครับผม
สองใช่สองนี่คือข้างบ้านลุงย้ายเข้าไป
วางแผนล่วงหน้า
ครับผม
อ่าแล้วก็ ไปเอาปุ๋ย
โอ้
ใช่ไหมเพื่อน
ครับผมก็ประมาณนั้นแหละก็ต้องขอบคุณ
สามดำเนินการ
ทางแม่ทัพอาชีเพื่อนเป็นผู้
เพิ่นเป็นผู้ดำเนินการแมันบ่
วางแผนไว้เป็นที่เรียบร้อยเออเ
ถ้า
เออ
พิ่นเป็นเสเลยนี่นะ
เราไม่
เราเรา
วางแผนอย่างดีเลย
ลุงเสือ
เราต้องวางแผนล่วงหน้า
อืม
ประชุมน้ำทุกข่อยอยู่บ่
นะ
อืม
<laughs> ร่วมดำเนินงานน้ำเดียวอยู่
ว่าค่ะ
จะบ่มีมีดบ่ลุงพันธุ์
บ่นี่
ลุงเสือว่าฮึ
ฮะ
จะบ่มีมีดมีพร้าว
มีพระอีโต้อยู่แถวนั้นเหรอ
สิเด้อ
เห็นแถวนั้นแล้วอยู่ใส่ผ้ามันมีบ่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยข่อยเห็นอยู่สะ
โอ้ย
บ่อืม
ใดแหละอันพาขี้เมี่ยง
พา
โอ้
เพิ่น
คิมี
น้องน้องดาย่าอยากทำอะไร เดี๋ยวพี่ไปเอามาให้
นี่เด่นมังกรนี่เด่น
โอ้ยรุ่นนี้เขาสี่กินเลย
บ่
อืม จับ
เอ้าบ่มีผู้ใดอยากนำบ่สักขะซั่นน่ะ
โอ้ยคะแนนน้องดาด้าอิ่มดอก
เออเนาะ
อืม
เป็นห่วงเป็นห่วงน้องดาด้าหน่อยเพราะว่า
อืม เอ อ
ฟันเพิ่ง
เพราะว่าสมมุติเจ้าเพิ่งเงินฟันเพิ่งเงินอัน
ออก
อืม
นั้นนั่น
เออ
ฟัน
นั่น
อืม
น้ำนมหาก็ขึ้นบ่
แหละฟัน ฟันน้ำนมก็เท่าคืน
แม่นอืม ฟันน้ำนมขึ้น ทางนี้ผมน้ำนมกำลังขึ้น อืมเข้าทางเลย
สมพอมันขาว
บ่แม่น
เออ
เนาะ
บ่แม่นบ่ฟันน้ำนมกำลังสิอันโยก
อืม ว่าอืม
เออ
ว่าเจอ
มานอนเมื่อแรงแหละอย่าลืมนะใส่กระเป๋าไว้นำไหนอืม
จักหน่อยมันหายได้บ่
นี่ว่าสิ
เมื่อคืน
อย่าลืมไหนเวลานอนนะใส่กระเป๋าไว้อย่างดี
หมูเจ้าดิเพื่อน หมูเจ้า
มื้อเช้า
เลย
หมูเจ้าดิ
นี่แล่นมาเข้าหมู่ก็บ่ได้
อืม
ลืมของดี
เขาหมูคอยว่าอ้าวปะอาจะพะแลนไหมพวกค่อยลืมของสำคัญนึกว่ากระเป๋าเงิน
บ่แม่นอื่นไกลแล้วหนูท้องขาวมันหลายแถวน่ะอย่ามันเอาขึ้นหลังคานะมันสิหาบ่เห็นนะ
ถ้าดำเนิน
อันลุงพันธุ์
จากสิไปนำหา
จ๋า
อันก้อนน่ะน่ะ
ไส
อืม
เออ
ข้อยก็กินข้าวอิ่มแล้วเรียบร้อยเนาะ
จ้า
อ่า
บัดนี้ก็ถอดไว้อยู่เตียง
เออ
อ่า
ตื่นเช้ามาแล้วหาอย่างใดก็หาบ่เห็น
ที่
อ่า
โอ
เออ ไอ้แปร้มันคาบไปไหม
โอ
เออ
้
โอ้ย
หาแล้วบัดนี้ติ
เป๊บ่
หาเออ
เป๊ได้น้อนี่
แปรตะกี้น่ะนะ
ไอ้แปลเมื่อก่อน
เป๊ได้น้อคือเอามา
อ้าวก็แปลไป
แปรสีขาน่ะเด้
หมาพา
เอ
อืม
แขวนั้น
อเออ
แปลไปนู่นละเด้
เออจำได้
แล้ว
อืม
แล้วแล้ว
ข้อยก็หาบ่เห็นหาบ่เห็นหาไสก็บ่เห็นบัดนี้ย่างออกไปทางทางแล้วกองเอาเหยาะอยู่มุนอะยะ
โอ
รถเหยีย
<laughs>
้
บโอ้ยข้อยละน้ำตาไหลย้อยๆ
เออเออ เออ
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
แต่ว่า
ก็
อืม
ถ้า
บ่ได้ใส่เลยแหละ
อืม
ก็ไม่ได้ใส่แล้วก็ไปทำใหม่นะ
ก็ทำใหม่นี่นะ
เออเออน้องดาดา
อืม
มันไปคือมันเข้าไปจั่งใด
เฮา
มันคาบไปแล้วมันก็ถิ้ม
โอ้จะเอาไว้ข้างนอกบ่
เออ
ล้างแล้วก็เอาไว้
ข้อยล้างแล้วเขาถอดไว้ในเตียงข้อยลืม
โอน
แต่ว่าอันนี้ก็เอาออกมาทำความสะอาดอยู่แล้ววะ
ลืมเก็บเขาไว้ ทำทุกวัน
โอ
แล้วก็เอามาแปรง
้
อืมเราก็ใส่เครื่องซักผ้าไปเลย
เอามาแปลงวักทุกวันเนาะ อ๋อ
ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มพร้อมบ่
แมน
<laughs>
น้องดาด้านี่ด้วยการเนี่ย
อืม อ่า
เออถึงแม้จะเป็นชาวลูกครึ่งกินข้าวกับมะกะบกผู้อุ้ย
ข้อยสิให้เจ้ากินลองเบิ่ง
<laughs>
เออได้การแซ่บอหลีอันนี้เรื่องจริงนะเว้าเว้าเว้าอหลี
เออ เออเรื่องจริงเอออีหลี
ไปฮู้จักอันผู้หนึงเราเป็นเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้าง
เอาโซเล ลุงเสือเป็นผู้ฟัง
เออ
เออไปร้านวัสดุก่อสร้าง
มาแม่ลูกเสือหันเฮามาแม่ประชุมกันได้นี่นะ
ไม่ท่านประธานที่เคารพเนี่ยแนวไหนเดี๋ยวนี้
<laughs>
ท่านประธานพนังหันหลังให้
<laughs>
อ่ะท่านประธาน
ได้เด้อนี่
เออ
ท่านประธาน
หันมาแม่
เพิ่นอนุมัติอย่างเดียวท่านประธานอนุมัติอย่าง
ก็ได้
<laughs> อนุมัติอย่างเดียว
เดียวเลยอืม
อันนี้คือการประชุมอันนี้คือการประชุม
อืม อัน
อันนี้คือการประชุมลุงเสือ
เล่าเล่าเป็นเฒ่าแก่นะเราเป็นเฒ่าแก่เจ้าของร้านวัสดุก่อสร้าง
อ่าอ่า
ผมไปไปซื้อไปซื้อของเนี่ยเมื่อประมาณสี่ปีให้หลัง
อ่า
เราก็ยังหนุ่มยังแน่นอยู่เราเป็นกำนันพร้อมนี่แหละเป็นเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างเราก็เป็นคนผู้ทำถ้วยกาแฟนี่เอาถ้วยกาไก่เขาอยู่ใส่เพื่อน
เออ เออ เอามาแล้วบอก
เอายังไม่ได้เอามา
บ่โอ้
ดาด้าเอาไป
ถ้างั้นเดี๋ยวถ้างั้นเรามื้อแรงเราต้องไปมอดูนะว่าถ้วยกาแฟเราอยู่ตรงไหน
ทั่วกะ
อืม ถ้วยกาไก่เอาอ่ะ ป่านนี้รถเห็นมีติ๊บเข่าติ๊บเข่าได้
อ่าอ่า
ตั้งอยู่ที่ละอันนี้อันนี้คือเป็นถ้วยหมักตูม
อ่า
อ่าถ้วยหมักตูมถ้วยแจ่วหัวโปกเขาละ
อืม
แล้วก็ติ๊บเข่าติ๊บนึง
อืม
มาเด้อบักหำกินเขาเราวะ
เออ
ว้ายโหกินข้าวก็เพ้อว่ะอืมผมก็ถามเพื่อนว่านี่เด้เราอ่ะอืม
เขาก็มากระบก
กินข้าวก็หมักกระบกหมักกระบกโคอย่างดี
นั่น
มีหลายได้ประมาณวางวางสิบเศร้าหน่วยนี่ละประมาณนี้ละ
อืม อันนั้นละเขาจังหังละเพื่อนเอ้ย
อ่า บ้านนี้ก็เลยถามแล้วว่าโห
อืม
มันเป็นอะไรกินข้าวก็หมักกระบกนี่โอ้มันแซ่บได้ห่ำเลยเราวะ
อืม
โหกินมาเมื่อคู่อันแล้วเราเป็นคนลิงคนกินนะนะเออเรากินมาเมื่อวานแล้วเรา
เออ เออ
อืม
ว่านะ
บ่แซ่บขึ้น
อืม
เออ
มากระบก
กินนะนี่มันบ่คืดยากแนวอื่นนะเออ
อ่า
มันกินอิ่มแล้ว
เออเนื้อนาคาลายกินมาเบิดแล้วเราว่ะ
เออ
กินข้าวก็มากระบกคือผู้เฒ่าคืดยากอะนะ
โอ
เออเป็นแบบนั้นอืม
้
เรากินข้าวก็มาบกก็มันมีเกลือพร้อมเนาะมันจะหอมๆนะ
แมน
เออก็แล้วเท่านั้นละเบื่อ
อ่า
แล้วเราอ่ะอืม
จบ จบการประชุม
แล้วเลยจบเลยบัดนี้
อันนี้ก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้แสดงว่าหมากกระบอกนี่ก็มี
จบ
เหมือน
อ๋อ
เอ่อคุณประโยชน์หลายอย่างแม่น
ดาด้าพูด เหมือนดาด้าพูด
ครับ
แสดงจบการประชุมแล้ว ปิดการประชุมแล้ว
อ่า
อ่าดำเนินการพรุ่งนี้
ก็ทาง อาโอครับผมมีอะไร
สาม
มีอะไรบ้างครับ
สาม
ท่านแม่ทัพ
อ่าตอนเช้าไปใส่บาตรพระใหม่
อืม
มาบัดนี้
ครับผม
รดน้ำต้นไม้
โอ้
แล้วก็รดน้ำต้นไม้ก็กินข้าวบัดนี้
จ้า
กินข้าวแล้วเราก็ดำเนินการข้างบ้านลุงพันธุ์
ครับผม
มีหยังขนออกมาให้หมด
โอ้ได้เลย ได้ยินไหมท่าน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 เลขา
รับทราบ
อืม โอ้รับทราบเนาะอืม
แล้วก็ขนข้างบ้านลุงเอาไปเข้าไปในให้หมด แล้วเรามาเราก็ต้องตะลึง
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวบัดนี้การการคนนี่เฮาเฮ็ดจังใดแน่อันใดพอเก็บไว้ก็เก็บบ่
เก็บไว้
อันใดพอเอาไปทิ่มทิ่มแม่นบ่
อืม
โอ
มันมั้นมันเก็บไว้ได้หมดแหละ
อื
ของทิพย์เนาะค่อยเอาเข้าถุงดำหมดแล้ว
ม โอ้เรียบร้อยหมดแล้วอืม
เรียบร้อยหมดแล้ว อืม
ถ้างั้นพรุ่งนี้เราก็จะลาป่วยเนาะเลขาให้ท่านประธานเพิ่นทำให้ท่านใน
เอาให้ดีได้อท่านประธานเลย
แม่ทัพเพิ่นทำเองเลยมื้ออื่น
เพราะว่าเรา
มื้ออื่นวันอาทิตย์เนาะ
ปิดการประชุมแล้วพี่น้อง
เพราะว่า
ครับ
เพราะว่า ลุงป้ามา เพื่อนที่ตะลึงว่าในพันย้ายไปใส่เบิด
ประธานก็นั่งหันหลังให้เซยอยู่พุ่น
จ้าคือก่อนนั้นก็เคยคอเพิ่นเคยคอเพิ่นอยู่คุณลุงมองข้างเฮือนนี่นะ
นายพลมาอ่า อ่า อ่า
คือเราก็เห็นเป็นในส่วนที่เป็นเต็นท์เป็นอะไรต่างๆเนาะตั้งแต่แรกๆตั้งแต่นานๆพุ่นล่ะ
อ่า อ่า
ก็เลยโอ้บางทีก็เลยตอนตอน จำได้บ่ได้แล้วล่ะตั้งแต่หึงแล้ว
อืม
ก็เลยว่าคุณลุงเดี๋ยวผมจะเก็บอันนั้นเด้อ กับพอดีเป็นช่วงจังหวะที่ทางข้างนะเอานั่นนี่เอานี่ออกเนาะเอาเคลียร์ใหม่ข้าวสารนะนั่นก็เอาลงให้ปูให้ปลากินซะเนาะ
แมน แมน
เออมีข้าวสารอยู่ครึ่งถังเลยแต่ได้
มันเป็นยังไงมันดำบ่
ขี้หนูทั้งหมด
ก็คือ มันมันหัวนะมันมันเป็นป่องเป็นหูเออหนูเขาก็เลยไปกิน
เออ เออเอาเข้าให้หนู
อ๋อหนู
ตั้งแต่สมัยแต่เก่าตะกี้พุ่นละ
หนูก็เลยตกทาง
ตั้งแต่เหิง
เออเข้าอันนั้นแม่
ข้าวสาร
ตกทางหนูทางข้าวสาร
หนูตกทางข้าวสารเลยบาทนี่
หนูตกทางข้าวสารเอาไปให้ป้า
อืม เขาก็ต้องให้ปูให้ปลาไป
เราก็ดำเนินการเอาออกให้หมดนั่นแหละ
โอ
ใส่ร้ถใบยางไปเลยทิ้งไหนก็ไปเลย
จ้า จ้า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 โอ้เอาก็
อ่ะตามนี้ประชุม
ทางแม่ทัพเพิ่นก็ได้สั่งการมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้ได้
อ่า
เลิกสาร
อืม อืม
เลิกสาร
เลิกสารแล้วบอกว่า <laughs> ประชุมเลิกสาร
<laughs>
เอาก็
ก็สำหรับคลิปนี้
ก่อนที่จะแนวใดก็แล้วแต่ขอฝากผลิตภัณฑ์ของมนโอมพรมซับด้วยนะครับเพราะว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่มทีพีคอฟฟี่
ว่าใด แมน อ่าพูดเลย
ทีพีโกโก้ครีมกันแดดสบู่นิโซฟทีพีคอลลาเจนพัทวิตซีนะครับพี่น้องศูนย์
พี่โกโก้
เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สามอย่ามองอย่าดมเนี่ยศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปดครับพี่น้อง แอดไลน์ ที พี Skin Official
เอา
จวด
ยืนยันเออพระองค์ประเบง
จวด
ช่วยได้ไหมน้อง
จวด
เออ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมเด้อสั่งผ่านช่องแม่ดาแฟมิลี่เนี่ยเด้อ
ขอบพระคุณหลายๆครับทุกท่านพระองค์ประเบง
ป่วง
จวด ขอให้ทุกท่านมีความสุขในคลิปนี้ด้วยนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทุกช่องเฝ้านาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เอาเปลือก